ไทยขนจังไงมาใส่ตอนนั้นแม่น
อืมเอาบัวแต้ม
อืมแม่นนี่เดียว
อื
บัวแต้มตั้งหากโอ้ได้ของดีแล้วผู้ค้าบัดที่นี่มัน
ม
บัวแต้มวะนี่
ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะตัวนี้ตัวไม้ของอ้ายเรานะครับเนาะ
ดูได้
คักของเราอีหลีพี่น้อง อืม ใส่บ่ถือเออนั่นนะยัดเข้าไป รุดมือบาดนี้ดิ
รถกระซังเขาต้องได้ปลดขึ้นด้วย
<laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนี่แหละ
บ่อยู่อีหลี
บักนี่บ่
นี่ล่ะนี่
โอ้นี่บ่เสียงไง
โอ้ติดนิ้ววะ
ฮะ
ติดนิ้ววะเกือบ
เสร็จแล้ว
ลูกนะ ติดนิ้วไหม เกือบมันบ่ นั่นวะไอ้อยู่
ปาดขาไหม
อ้าวตัวนี้มันตัวใหญ่ดีเลยตัวใหญ่พร้อม อ้าวตัวนี้มันใหญ่กันใหญ่เนี่ยเลยวะสมเสียงสมตัวเลยวะ
เบิ่งที่ศพจะเบิ่งศพมัน
มึงสมมันเนี่ย หาวคักมึงเป็นไดบาทนี่ ของอีหลี
<laughs> เสียดเลยครับเสียดเลยเสียด
เสียดเลยบานโอ้มันไทยขนว่าท่านเต็มตัวช่วงนั้นไทยขนจังไงมาใส่ตอนนั้นแม่น
อืมเอาบัวแต้ม
อืมแม่นี่เดียว บัวแต้มตั้งหากโอ้ได้ของดีเราผู้ค้าบัดที่นี่เห็นมัน บัวแต้มวะนี่
เอาบัวแต้มพร้อมมา เบิ่งปีกดูพี่
บัวแต้มอีหลี
ใต้ปีกดู
มันเป็นยังไง
ด่างบ่ใต้ปีกด่างบ่
มันใต้ปีกทางเขาเดินเดินยัง
มกซับมกซับ
ดี มันก็ยังลงยากแท้ผมมี จ่อย
ทางนี้ทางนี้ ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะตัวนี้ตัวไม้ของอ้ายเรานะครับเนาะ
อืมได้
คักของเราอีหลีพี่น้อง อืม ใส่บ่ถือเออนั่นนะยัดเข้าไป หลุดมือบาดนี้ดิ
รถกระซังเขาต้องได้ปลดขึ้นด้วย
<laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนี่แหละ
บ้านอยู่ลง
ดิ่งลงเลย
สวยมากดิ่งลงเท้าเดียวเลยบ่ได้
อืม
นั่นเลยไหม บ่มีการ
ยืนเหียกตอกต่อยตอกต่อยว่าสิลงโดดบับโดดมานี่
เต้นเลย
เสียดายพี่น้อง ลงมาคู่บ่โดดเนาะครับเนาะ เรียบร้อยเลย